พี่ก็ไม่ได้เปิดมานานแล้วนะ พี่ก็ไม่ค่อยได้ได้ลงเท่าไหร่อ่ะเพราะว่าจริงๆเอ่อ ไอสิทธิเด็กเนี่ยมันก็เป็นส่วนสำคัญนะฮะแล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าโตขึ้นมาเขาจะรู้สึกยังไงกับสิ่งที่ที่พ่อแม่เป็นคนทำให้เขาตั้งแต่แรกแล้วก็เดี๋ยวนี้มันไม่มีการ delete ลบออกจาก cloud อยู่แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่มันขึ้นไปมันก็ไปค้างอยู่กี่ปีเราก็ไม่รู้ไม่มีทางที่จะเอาออกจากประวัติศาสตร์ได้เพราะฉะนั้นก็เลยต้องระวังในสิ่งที่เราทำไปก็ก็ก็ควรจะต้องระวังเพราะว่าเออ มันไม่ได้มีคนดีอยู่บนโลกใบนี้เยอะ มีคนไม่ดีเยอะไม่รู้เขาจะเอารูปเราไปทำอะไรไปตัดต่อทำอะไรแบบไหนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ให้ทุกคนนะฮะว่าก็ให้ระมัดระวังด้วยเพราะว่าบอกเลยว่าเออ เราก็ต้องรัดกุมมากขึ้นในฐานะคุณพ่อคุณแม่ด้วยเพราะว่ามาบ่นเอาทีหลังว่าหน่วยงานรัฐไม่มาทำนู่นทำนี่มันไม่ทันละเพราะเราใส่เข้าไปเต็มแล้วเราเห่อไปกันหมดทำกันเยอะแยะมากมายแล้วพอมันพลาดขึ้นมามันก็จะ มันก็จะเสียใจแล้วก็ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้มันล่องลอยอยู่ในอากาศไปหมดแล้วครับ
อืมที่จริงย้อนกลับไปเราเรื่องนี้เราคุยกับพี่เยนหลีตั้งแต่เริ่มมีน้องเลยไหมครับหรือว่า
จริงๆก็ก็ก็พูดไว้เหมือนกันนะครับบอกบอกไว้เลยบอกว่าอย่าง pedophile pedophile เนี่ยคือที่ชอบล่วงเกินเด็ก
อืม
พวกนี้ในโลกใบนี้เยอะ นะครับแล้วก็เอารูปพวกนี้ไปทำอะไรบ้างนะฮะมันไปอยู่ในไฟล์ไหนทำอะไรแบบนี้เดี๋ยวนี้แอปตัดต่อ มันดีมากซะจนดูไม่ออกเลยว่าใครเป็นใครนะฮะแล้วก็สิ่งที่เราพยายามจะจะทำคือถ้าถ้าถ้าลูกเราพร้อมที่จะเป็นดาราต้องยอมรับในเรื่องนี้มันจะขึ้นไปอยู่ใน cloud เหมือนพี่ ของพี่จะอยู่กี่ปีกี่ปีพี่ไม่แคร์เพราะพี่บริหารได้แต่เด็กเกิดอยู่ดีเขาไม่อยากจะเป็น เกิดว่า สมมติลูกพี่อยากโตขึ้นมาเป็นอัยการ
อืมไม่อยากเปิดเผยตัว
แล้วยังไงต่อวะ <laughs> ฮะ
แปลว่าเรามองการไกลมาตั้งแต่
หม่ำเราก็ต้องบอกว่าจริงๆอาชีพเขาในอนาคตเขาอาจจะไม่ได้เป็นดาราก็ได้เพราะฉะนั้นมันเริ่มตอนหลังก็ไม่สายไปครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามาถึงจุดหนึ่งแล้วกลายเป็นว่าอาชีพที่เขาเลือกมันไม่ตรงกับที่พ่อแม่ปั้นไว้ให้ซึ่งของผมเองผมก็ไม่ผมก็ทำอาชีพที่ไม่ตรงกับที่ผมเรียนมา เข้าใจไหมมันก็เลยกลายเป็นว่าเอ๊ะ แล้วถ้าเกิดว่าเราไปทำอย่างนั้นมันก็กลายเป็นข้อลำบากของเขา ในอนาคตเหมือนกันผมก็เลยเล็งเห็นว่าเออจริงๆก็ไม่จำเป็นต้องรีบลง ไม่จำเป็นต้องเปิด Public อะไรมากมายแชร์กันในกลุ่มเพื่อนอันนี้ไม่มีปัญหาเข้าใจไหมฮะแต่ว่ามันไม่ไม่ อันนี้ก็ต้องระวังกันเองนะผมก็ไม่รู้ผมพูดพูดประเด็นไว้ให้ก่อน
แสดงว่าถ้าน้องวินโตขึ้นอาจจะถามเขาว่าเขาอยากจะมีโซเชียลส่วนตัวไหมอยากลงรูปตัวเองไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือจริงๆเนี่ยผมว่าให้เป็นหนุ่มกว่านี้อีกหน่อยนึงเขาก็คงจะตัดสินใจเองแหละว่าเขาจะเอาอย่างไงคือถ้าเกิดเขาจะเข้าวงการบันเทิงนี่เรื่องง่ายมากเลยเดี๋ยวธานอสจะดีดนิ้วให้ เพราะธานอสอยู่ที่นี่อยู่แล้วโอ้ธานอสดีดนิ้วให้เลยแต่ถ้าเกิดว่าไม่เอาเนี่ยก็บอกธานอสด้วยธานอสจะได้ไม่ดีดนิ้ว
พ่อจะดัน พ่อจะดันเอง อืมอืมอืมแสดงว่าแสดงว่าวิจารณ์ในการวิจารณ์ในด้านลบมันจะมีผล
แค่นั้นเอง
ต่อลูกเราแล้วต่อจิตใจคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมถ้าพี่วิลลี่มองอย่างนี้
เออปัญหามันคือว่าเออ ถ้าเราไปเปิดประเด็นเปิดประตูนั้นให้เขา
อืม
เขาก็มีสิทธิ์ที่จะเข้ามาแล้วก็จะพูดอะไรก็ได้
อืม อืมอืม
แล้วคราวนี้ไอ้ตรงเนี้ยมันก็มันไม่ใช่มีแค่เมืองไทยนะครับที่มีผลกระทบมันมีถึงต่างประเทศ เด็กหลายคนไปฆ่าตัวตายไปทำอะไรต่ออะไรหลายๆอย่างเพราะว่าแต่ละคนรองรับ คำติไม่เท่ากัน
อืมอืม
เข้าใจไหมฮะเราจะไปบอกว่าประเด็นตรงนั้นเขาอ่อนแอเองไม่ได้
อืม
จริงๆแล้วเราอยู่ในสังคมเราอยู่กันเป็นฝูงๆนะ
อืมอืมอืม
เราต้องพูดก่อนว่าพวกเราอยู่กันเป็นฝูงเพราะฉะนั้นเราต้องดูประคับประคองมีความเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน
อืมอืม
แล้วเราก็ต้องช่วยกันดูแล ถ้าเกิดว่าตรงเนี้ยมันไม่ถูกตีแผ่ออกมาเนี่ยผมก็คิดว่าในอนาคตมันอาจจะอันตรายต่อเด็ก
อืมอืม
เยาวชนวัยรุ่นของเรามากขึ้นเพราะว่าจริงๆสมัย
อืม
เอ่อ ยุคสมัยมันเปลี่ยน อะไรที่ยอมรับได้กับยอมรับไม่ได้มันก็เปลี่ยนเหมือนกัน นะฮะเราก็ต้องบอกเลยบอกว่าสมมติว่าเราเป็นผู้ใหญ่เราต้องเข้าหาเด็ก เราต้องเข้าไปเข้าใจโลกของเขาด้วยไม่งั้นเขาก็จะไม่รับฟังเรา อันนั้นที่หนึ่ง อันที่สองคือในยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปมันต้องดูว่าเด็กๆสมัยนี้เอาความสำคัญ priority ไปวางไว้ที่ไหน ปัจจุบันมันเหมือนมันอยู่ที่ว่าการยอมรับในยอดวิวยอดไลค์ทำอะไรก็ได้ให้มีความโด่งดังซึ่งตรงนั้นมันจะมีผลดีและเสียเป็นดาบสองคมทั้งคู่ นะมันก็เลยกลายเป็นว่า เท่าไหร่ถึงจะพอ ถึงจะ happy เพราะว่ามันร้อยพ่อพันแม่มันไม่มีทางทำให้ คนทั้งโลกรักคุณหรอก
อืม
แค่นั้นเองก็ต้องอธิบาย
แล้วทุกวันนี้น้องเริ่มโตแล้วเวลาเราจะถ่ายรูปอะไรมีการขออนุญาตกันแบบ ขอถ่ายรูปลงอะไรอย่างงี้ไหมคะ
เออ
เริ่มเริ่มแล้ว
คือถ้าเกิดอยู่กันเองไม่ได้ขอหรอกครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้เอาไปไหนเราก็เก็บใส่ฮาร์ดดิสก์
ก็เก็บเป็น memory ของเราไว้
เราก็เก็บไว้แล้วก็เมื่อไหร่ที่เขาอยากได้ไฟล์นี้อยากจะใช้เมื่อไหร่เราก็ค่อยดึงขึ้นมาแต่ว่าส่วนใหญ่ก็เราไม่เคยมานั่งแบบเปิดคอมนั่งดูอะไรอย่างเงี้ยหรอกครับ
มีแต่ในละคร
เออมีแต่ในละครไม่เคยเปิดนั่งดูนั่งดูคือถ่ายถ่ายถ่ายเก็บถ่ายถ่ายถ่ายเก็บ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 แล้วก็ไม่รู้วันหนึ่งมันอาจจะกู้ไม่ได้ก็ได้มันอาจจะหายหมดก็ได้เหมือนกับพวก magazine ที่ผมเคยถ่ายแบบมาแล้วปลวกกินหมดอะไรเงี้ย ไปหมดแล้วมันก็อาจจะเป็นไปได้
อืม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 
นะแต่ว่ามันมันไม่แค่ออกไปกระจาย
อืม
แค่นั้นเองก็ก็ฝากไว้เรื่องแค่นี้ครับ
แต่สิ่งแต่สิ่งที่มันจะปฏิเสธไม่ได้คือเขาเกิดมาเป็นลูกของนักแสคนคนวงการบันเทิงตรงนี้เขามีภูมิคุ้มกันมากแค่ไหนหรือว่าพี่วิลลี่ด้วยความเป็นพ่อเราได้สร้างภูมิคุ้มกันให้ลูกยังไงบ้างกับตรงนี้
ครับ ก็คือคือผมไม่ได้ห้าม ผมไม่ได้ห้ามเพียงแค่ผมไม่ไม่ล้นหลาม
อ่า
ออกไปเยอะเข้าใจไหมผมก็มีรูปที่หลุดออกไปโพสต์บ้างอะไรต่ออะไรผมพูดตรงๆผมจะไปห้ามเมียบอกว่าห้ามโพสต์รูปเลยมันคงเป็นไปไม่ได้เราไม่ได้เป็นคนใหญ่สุดในบ้าน
อันนี้คือฝากบอกเมียหรือว่า
อันนี้คือ
แต่ว่าเราบอกไปบอกว่า อันไหนที่ที่ให้เห็นบ้างเป็นบางครั้งแต่ไม่ได้หมายความว่าผมพยายามจะดัน
ค่ะ
เพราะผมทำงานวงการนี้นั่นหมายความว่าผมเป็นคนไม่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยววิลลี่เป็นดาราเองที่เหลือไม่จำเป็นต้องเป็นดารา
อ่า
ได้ก็ไม่เป็นก็ได้แล้วแต่แค่นั้นเองที่คุยกันเพราะฉะนั้นเอ่อ ถามบอกว่าถ้ามันมี ดี เอ็น เอ ของพี่วิลลี่อยู่มันจะเข้าวงการไหมก็คงมีโอกาส
อืม
ถูกไหมถ้าเกิดเราพูดถึง ดี เอ็น เอ มันมีมันก็อาจจะมีโอกาสแต่ว่าณตอนเนี้ย ก็ยังไม่พยายามดันให้เข้ามาเพราะว่าต้องให้เขาเลือกเองเพราะว่าแต่ละคนมันเปลี่ยนใจตลอดเวลานะ คือสังเกตถ้าดูประวัติพี่อ่ะพี่ก็พยายามจะไม่อยู่วงการบันเทิงมานะ
อืม
แต่พี่ก็อยู่มาถึงวันนี้
เห็นปะล่ะ แล้วพี่ก็พยายามจะไปเรียนนักบินไปทำอะไรต่อแล้วคนเราหนีดวงไม่ได้อ่ะมันต้องอยู่
ค่ะ
คราวนี้ไอ้ตรงเนี้ยของเขาอ่ะมันคือเมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากัน
พี่วิลลี่มีถามไหมคะว่าแบบเอออยากเข้าไหมอยากทำไหมอยากทำหรือยัง
ไม่เคยถามเลยเพราะว่าจริงๆถ้าเรา ถ้าเราเฝ้าดูลูกจริงๆและให้เห็นว่าเขาเนี่ยชอบอะไรเก่งอะไร
เราจะรู้ อืม
ดีกว่าที่พ่อแม่จะไปแบบว่า ไปเป็นอะไรดีล่ะ
อืม
ทำอะไรดีโตขึ้น เป็นแบบพ่อไหมอย่างนี้มันคือมันไม่มันไม่คำตอบบริสุทธิ์แล้วล่ะ
อ่าเหมือนแบบเราชี้ทางอ่า
มันเป็นล็อบบี้แล้วอันเนี้ย
อ่าเป็นการบังคับไกล
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเด็กสมัยนี้มันมันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเดินตามแนวของเราแล้วนะ เขาก็จะมีแนวของเขาเองบางคนก็อาจจะจบมาแล้วก็แบบไม่สนจะทำพอดแคสต์
ก็ได้
จะทำอย่างนี้จะไปอย่างนั้นจะทำอย่างนี้ซึ่งมันไม่ใช่อาชีพเดิมที่ที่เราคุ้นเคย ถูกไหมฮะ
พอเขาโตมาคนละยุค
เพราะเขาโตมาคนละยุคกับเราเพราะฉะนั้นเราก็พยายามศึกษาอยู่บอกว่าจริงๆแล้ว option อาชีพมันไม่ได้มีอยู่แค่นี้ แล้วก็แล้วก็ทุกคนต้องยอมรับว่าทุกคนเก่งคนละอย่าง
แต่เขามีแววไปทางไหนคะมีแววจะมาแบบ
น่าจะไปทางอาจารย์เฉลิมชัยอะตอนนี้
ชอบวาดรูปเหรอคะ
เอออะไรเป็น art art วาดรูปทุกวันอะไรเงี้ยมันก็จะไปทางนั้นผมก็ไม่แน่ใจว่าว่าเขาจะไปทางนั้นนานหรือเปล่าก็แต่มาผมก็เด็กๆผมก็เห่อเดี๋ยวเห่อขี่จักรยานเดี๋ยวทำไม่นั่นเดี๋ยวทำไม่นี่แล้วมันก็เปลี่ยนเดี๋ยวก็เบื่อ
ก็ช่วงอารมณ์ที่แบบอยากลองทุกอย่าง
ใช่อยากลองทุกอย่างก็ก็ปล่อยไปก่อน
อ่ะแล้วในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับการที่ออกไปกับครอบครัวพี่ยิมลีด้วยลูกด้วยแล้วคนเจอคนทั่วไปเขา
ครับ
ถ้ามีคนเข้ามาเจอน้องให้
ยังไงบ้าง
เอ่อถ่ายรูปกับน้องเหรอ
หมายถึงหมายถึงเข้ามาตัว
ถ่ายถ่ายรูปน้องมาเจอพี่วิลลี่กับน้องวินอะไรอย่างเงี้ยขอถ่ายรูปได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนได้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะ เดี๋ยวนี้ก็คือบ้านโรงเรียนโรงเรียนบ้านบ้านเพื่อนบ้านเพื่อนโรงเรียนโรงเรียนบ้านมีอยู่แค่เนี้ย
ด้วยสถานการณ์ด้วย อืม
ไม่กล้าไปไหนเหมือนกันเพราะว่าหนึ่งคือมันก็อยู่อยู่ในสถานการณ์โควิดอยู่ มันก็ยังระบาดอยู่นะฮะแล้วก็ผมเองก็ผมก็พยายามที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออ ไม่ได้พา ทับพบปะปวงชน
ก็คือเราไม่ได้เป็นเราไม่ได้เป็นคนสังคมหมายถึงว่าเข้าสังคมขนาดนั้นสังคมจ๋าไม่ใช่ขนาดนั้น
ไม่ไม่ไปเลยก็ไม่ได้ไปด้วยเพราะว่าจริงๆผมก็ไม่มีเวลาผมก็เนี่ยทำงานอยู่ประมาณเจ็ดวันนะจริงๆก็มีเวลาเจอลูกก็เจอตอนเย็นเย็นแล้วก็แล้วก็พาอาบน้ำแล้วทำการบ้านนอน แล้วเช้าก็ลาไปโรงเรียนคนขับรถก็ไปส่ง
ทั้งหมดก็คือพี่เยหลีเป็นคน
อะไรเงี้ย ใช่ฮะเป็นคนคุมเลยฮะ
กลุ่มอะไรครับ
คุมชีวิต
อ๋อ
คุมชีวิต
เออเออเออ
ใช่
อ่ะแล้วตอนนี้คือวางแผนเรื่องที่จะพาน้องไปเรียนเมืองนอกถึงไหนแล้วครับผม
คืออย่างนี้ เราพูดง่ายๆบอกว่า ภรรยาผมบอกว่าเมื่อไหร่ผมก็สนับสนุน
อืม
ถ้าเขารู้สึกว่าพร้อม
อืมอืม
นะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วมันต้องอยู่ที่เขาด้วยเพราะผมต้องอยู่ที่นี่ ผมต้องอยู่ทำงานอยู่ที่นี่อยู่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นอันเนี้ยไม่รีบ ไม่เร่งแค่แค่บอกกับหอยแล้วคราวนี้หอยก็บอกไปทุกคนเลยรู้กันไปหมดละเหมือนกับแบบว่าวางแผนเออ
เอาคือยังไงเพราะพี่วิลลี่บอกเรื่องเรื่องหอเขาก็เลยบอกว่าเราเรา
ก็อย่างนี้แหละก็ ผมว่าผมว่าจริงๆถ้าเกิดจะไป ก็ไปตอนโตขึ้นหน่อยน่าจะหลังสิบหกอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
อีกสักสี่ห้าปีค่อยว่ากัน
แล้วคุณภรรยาจะไปด้วยไหมเห็นบอกว่าจะไป
เขาเขาคงเขาคงต้องไปด้วยแหละเพราะว่ามัน เขาคงอยากไปแต่ก็ต้องเขาต้องอยากไปเพราะตรงแถวนั้นมีเอาเลทเยอะ
ไอ้บอกตอนแรกติดลูก ไม่ได้
ตรงนั้นมีเอาเลทเยอะ
อ๋อ
เอาเลทเยอะ ยังไม่รู้เลยครับเพราะว่าให้เขาเลือกอยู่ก็ไม่อังกฤษก็อเมริกาเนี่ยแหละสองอันก็ต้องแล้วแต่เขา
เออเออเออ
ฮะแต่ว่าคือผมพูดตรงๆนะ ในฐานะของคนที่ที่อยู่ที่นี่มันมีความรู้สึกว่า ภัยธรรมชาติในเมืองไทยมันน้อย
อ๋อถ้าเทียบกับที่อื่น
กว่า ที่อื่นมากซะจนมัน
อ่า
ไม่รู้จะไปทำไมเหมือนกันเอาพูดตรงเราบ่นกันแค่เรื่องน้ำท่วมนะแต่นู่นแม่งไหม้ทั้งหลังเลยนะทั้งภูเขาแม่งไฟไหม้บ้างแผ่นดินไหวพายุแล้งเราไม่มีเลยนะ
อ่า เออ อืม
เราเราก็เราก็เราก็แค่อุดมสมบูรณ์แล้วเราก็เลยรู้สึกว่า
อุดมสมบูรณ์อยู่
เดี๋ยวลองคิดดูดีๆว่าว่าจะไปไม่ไป
อ๋อซึ่งมันเป็นโจทย์ใหม่เพราะว่าโจทย์ก่อนหน้านี้คือเป็นโควิดแต่โจทย์พอโจทย์หลังจากนี้ไปคือภัยธรรมชาติอย่างนี้ภัยพิบัติ
มันก็น่ากลัวนะผมก็พูดตรงๆว่าถ้าเกิดว่ามันก็ไม่มีที่ไหนอุดมสมบูรณ์เท่าเมืองไทยนะก็อยู่สบาย
ก็คือ safe zone ของเรา
ก็ safe zone มากแล้วก็เราไม่ค่อยเจออะไรหนัก
อืมอืม
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเอาครอบครัวเราไปเสี่ยงเนี่ยก็มันก็ต้องมีเหตุผลที่ดี
อืม
อ่าได้โรงเรียนที่ดี
อืม
มีโอกาสที่ดีขึ้นตรงนี้ตรงนี้ไปเหตุผลมันก็ต้องมีถึงจะไป
อืม อืมแสดงว่ามันก็ต้องมีแผนสอง
แผนสองคืออยู่ที่นี่แหละ มันไม่มีอะไรก็อยู่ที่นี่ไม่ได้ไม่ต้องไม่ซีเรียสเลย
อ่า
ใช่
รอให้ลูกตัดสินใจด้วย
ลูกลูกพร้อมแม่พร้อมก็ค่อยว่ากันไป พ่อก็พ่อก็พ่อก็รับ
เก็บเงิน
รับเก็บเงินอย่างเดียวทำรับทุกอย่าง
เออ
รับหมดครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้ไหมได้นะ เนื้อหาพอสมควร insert ใช่ไหมพี่รู้พี่ไม่ไปไหนหรอก พี่รอเธอแพนขึ้นแพนลง